ดูกันนะครับ เอ ดี เอ็ม นะครับ
ต้องลงไปปักหลัก
มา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 
ค่อยเดินค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เกาะซ้ายมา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  ต้องต้องต้องเรื่อยๆซ้ายไว้ซ้ายไว้ซ้ายไว้ในห้างซ้ายไว้
เฮ้ยขึ้นหินหรือเปล่า
ในห้างซ้ายไว้ซ้ายอีกซ้ายอีก
ขึ้นหิน
มาเลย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 
เว้นเว้นเว้น แหวนแล้ว
เว้นเว้นเว้น
มันใหญ่
ค่อยๆถอยค่อยๆถอยค่อยๆถอย ถอยไปถอยไป
ถอยไป
ถอยไปอีก
มามา
แดกยาก
มามาดันดัน ไปหมด ไปไปเดินเดิน
อีกอีกอีก
เลย
โอ้เทคทีขึ้นเลย
ไม่เอาไม่เอาวิ่งเลยวิ่งเลย
สามัคคีกันหน่อยสิ
การทีม
คนขับปวดหัวแล้ว
คนขับบอกช่วยกูแข่งอยู่สระบุรี
ล็อกวินรอล็อกวินรอ
แอลกอฮอล์คนขับไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ย
ปันก่อนฮอปันก่อน เก็บเว้นเก็บเว้น วิ่งเลย เก็บเว้นเก็บเว้น เปิดสวิตช์ยางเปิดสวิตช์ยาง
เลย นี่แดงเลย
โอ้โหครับ โค้ชเป็นไง
ใครเนี่ยใครเอาเนี่ยใครเอา
โคตรไวเลย เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ตอนนี้ ไฟไฟมันช็อตไปหมดแล้ว
รถแรงนะครับแต่โค้ชสั่งให้วิน
แล้วทำไมไม่เอาเชือกเข้ามาใน
driver ก็เลยวิน
โอ้ทำงานเฉย
เสือขึ้นจากน้ำแล้วเสือทำงานในเวรอะไร
เดี๋ยวต้นจะขึ้นอยู่
แล้ว
ใครจะรู้ล่ะเอาชัวร์เพราะโก้ไม่เห็นลายไม่รู้ ต้อง